ขุททกนิกาย ชาตกัตถกถา ปัทโมภาโค อรรถกถาพระชาดกในขุททกนิกายภาคที่ 1 นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นนะก็เป็นประเพณี ของบุคคลที่เคารพพระพุทธศาสนา เคารพในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะก่อนที่จะทำ พิธีเกี่ยวข้องกับ พระสงฆ์นะเกี่ยวข้องกับพระธรรมเกี่ยวข้องกับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะญาติโยม ก็ต้องมีการ นอบน้อม พระผู้มีพระภาคเจ้าเสียก่อน นะเกี่ยวข้องกับการอธิบายพระธรรมเนี่ยนะ หรือทำกิจที่สำคัญ ทำกิจที่สูง ที่จะต้องใช้ พลัง นะใช้ สิ่งที่ ต้องใช้ความเพียรมากนะก็ต้องนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าเสียก่อน คันธารัมภกถา กถาปารภพระคัมภีร์ ชาติโกติสหัสเสหิ ปัมมานาระหิตังหิตัง โลกัสสะโลกนาเถนะกตังเยนะมเหสินา พระโลกนาถผู้แสวงหาคุณอันใหญ่พระองค์ใด ทรงกระทำประโยชน์เกื้อกูลอันเว้นจากประมาณ แก่ชาวโลกแล้ว ตัสสะปาเทนมัสสิตวากัตตวาธัมมัสสะจัญชลิง สังขันจปฏิมาเนตวาสัพพะสัมมานะภาชนัง ข้าพเจ้าขอนมัสการ พระบาทของพระโลกนาถพระองค์นั้นด้วย กระทำอัญชลีต่อพระธรรมด้วย เคารพพระอริยสงฆ์ผู้เป็นภาชนะรับความเคารพทั้งปวงด้วยนมัสสมานาดิโนอัสสะปุญญัสสะรัตนตเย วัตตานุภาเวนะเชตวาสัพเพอุปัฏฐเว ตัด อุปัทวะทั้งหลายทั้งปวงด้วยอานุภาพแห่งบุญนั้น อันมีการนอบน้อมเป็นต้นอันเป็นไปแล้วในพระรัตนตรัย ตังตังกรณมาคัมมะเทสิตานิชุติมตา อาปันดากาดีนิปูราชาตกานิมาเหสินา ยานิเยสุจีรังสัทธาโลกานิธรณัตถิโก อานันเตโพธิสัมภาเรปริปาเจสินายโก เรื่องราวทั้งหลาย อันเกิดขึ้นแล้วในก่อนมีอปัณณกชาดกเป็นต้นเล่าใด อันเป็นที่พระบรมศาสดาผู้ทรงเป็นผู้นำ ผู้ทรงมีพระประสงค์ในอันรื้อถอนสัตว์โลก ทรงอบรมโพธิสมภารทั้งหลายไม่มีที่สุด มานาน อันพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ทรงมีความรุ่งเรืองผู้ทรงแสวงหาคุณอันใหญ่ ทรงอาศัยเหตุนั้นๆแสดงแล้ว ตานิสัพพานิเอกัจฉังอาโรเปนติสังคหัง ชาตกังนามาสังขีตังธัมมสังคาหิเกหิยัง พระธรรมสังฆากะเถระทั้งหลายยกเรื่องทั้งหลายเหล่านั้นทั้งปวงสู่สังฆสังคายนาชื่อว่าชาดกได้ ตัสสะพุทธนะตัสพุทธสังวัสสะเอตัสสะอิชันเตนะจิรัตถิติง ยาจิโตอภิคันตวานะเทเรนะอัฏฐทัสสินา ข้าพเจ้า ผู้อันพระอัฏฐทัสสีเถระ ผู้ปรารถนาความดำรงมั่นแห่งพุทธวงศ์นั้น เข้ามาหาแล้วอาราธนาแล้ว อาสังสัทธวิหาเรนะสดาสุทธวิหารินา ตาเทวะพุทธมิเตนะสันตจิตเตนะวิญญุนา ผู้อันพระ พุทธมิตรเถระ ผู้มีปกติอยู่ไม่คลุกคลีผู้มีปกติอยู่บริสุทธิ์ในกาลทุกเมื่อ ผู้มีจิตสงบแล้วผู้รู้เข้ามาหาอาราธนาแล้วอย่างนั้นเหมือนกัน มาหังซาสกวังสัมหิสัมภูเตนะนยยุนา พุทธเทเวนะจัตตถาภิกขุนาสุทธพุทธินา และผู้อันพระพุทธเทวเถระ ภิกษุ ผู้รู้นัยยะ ผู้รู้ความผู้มีความรู้บริสุทธิ์ ผู้เกิดแล้วในมหา ผู้เกิดแล้วในมหังสาสกะ วังสะ เข้ามาอาราธนาแล้วอย่างนั้นเหมือนกัน มหาปริสจริยานังอานุภาวังอาจินติยัง ตัสสะวิโชตยันตัสสะชาตกัสสัทธวันนัง มหาวิหารวาสีนังวาจนามัคคนิสิตัง ภาสิสังภาสโตตังเมสาธุขันหันตุสาทโวติ จะกล่าวการอธิบายพระชาดกนั้น อันส่งถึงอานุภาพแห่งจริยาของพระมหาบุรุษ อันบุคคลไม่พึงคิด อันอาศัยนัยยะ อันเป็นทางแห่งคำพูดของพระเถระทั้งหลายผู้มีปกติอยู่ในมหาวิหาร เมื่อข้าพเจ้ากล่าวพระชาดกนั้นอยู่ท่านสาธุชนทั้งหลาย จงตั้งใจ รับฟังไว้ให้ดีเถิด อันนี้ก็เป็นลักษณะก่อนที่จะ สังวรณาอธิบาย พระชาดกของครูบาอาจารย์ญาติโยม ก็ต้องทำลายอุปสรรค ทำลายสิ่งที่มาจะขัดนะสิ่งที่มาขัดขวางการอธิบาย ให้หมดสิ้นไปก่อน นะอุปสรรคต่างๆความเป็นโรคเป็นภัย ความ เดือดร้อน นะ ซึ่ง การอธิบายพระธรรมนั้น เป็นเหมือนกับการย่างลงสู่มหาสมุทรนะ ซึ่งมีภัยมาก นะเพราะว่าเป็นของสูง เป็นของที่ กว่าจะได้มาเนี่ยนะ ด้วยความยากลำบากญาติโยม ก็คือผู้ที่เป็นเจ้าของพระธรรมก็คือพระผู้มีพระภาคเจ้า กว่าจะตรัสรู้มาเนี่ยบำเพ็ญบารมีมาเท่าไหร่ อย่างพระพุทธเจ้าของเราเนี่ยนะ บำเพ็ญบารมีมาสี่อสงไขยยิ่งด้วยแสนกัป กว่าจะได้บรรลุตรัสรู้ พระธรรมแล้วก็นำมาแสดงให้กับ เหล่าสาวก ได้ฟังกัน เหล่าสาวกทั้งหลายก็ต่างรักษาพระธรรมนั้น ชีวิต ต่อด้วยชีวิตมา จนตกมาถึงพวกเราในปัจจุบันนี้ได้ ก็เป็นความพยายามของ บัณฑิตนะซึ่งเป็นครูบาอาจารย์ก็ได้นะตรงนี้นับเป็นครูบาอาจารย์เลยทีเดียว ท่านรักษาคัมภีร์เหล่านี้มาชีวิตต่อชีวิต กว่าจะตกทอดมาถึงพวกเราในปัจจุบันนี้ได้ เมื่อก่อนก็เป็นการสาธยายปากต่อปากกันมาเรียกว่าเป็นมุขปาฐะ ตอนหลังมา การทรงจำ ก็เริ่มที่จะ ลำบากขึ้น นะต่อไปอาจจะมีการ พลั้งพลาดได้นะเพราะว่า กิจมาก นะมีกิจมากสติ กำลังปัญญาที่จะทรงจำได้ทั่ว นะหรืออาจจะมีบุคคลต้องทำลายจ้องที่จะทำลายพระศาสนาก็มาเรียนพระธรรมแล้วก็ สาธยายทำให้ผิดไป บอกผิดไปก็ได้ นะก็เลยมีการจารึกเป็นอักษรขึ้นมา ในภายหลังนะจนตกถึงปัจจุบันนี้ก็มีการพิมพ์เป็นเล่มๆต่างๆเพื่อเทียบเคียงกันได้ หลายๆคัมภีร์นะ เป็นคัมภีร์ภาษาบาลีเหมือนกันหมดนะแต่เป็นภาษาพม่า ภาษาโรมัน ภาษาลาว ภาษาเขมรนะภาษาขอม ภาษาลังกานะเรียกว่าลังกาวง แล้วก็ภาษา เทวนาคลีนะเป็นภาษาอินเดียเก่า ก็มีมานะให้เราได้ศึกษาได้เนี่ยนะ แสดงให้เห็นถึงความสำคัญนะจะต้องกำจัด อุปสรรคอันตรายก่อนนะเพื่อที่จะได้ อธิบายพระธรรมการอธิบายนะการ ทำลายอุปสรรคต่างๆเนี่ยนะ ครูบาอาจารย์ก็จะมีวิธีอธิทำลายนะซึ่งสมัยก็ใช้วิธีนี้ ในการ ทำลายอุปสรรคต่างๆก็คือการ ไหว้ พระพุทธ ไหว้พระธรรม ไหว้พระสงฆ์ แล้วขอให้อานุภาพแห่งบุญที่ไหว้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นั้น กำจัดอันตราย กำจัดอุปสรรคต่างๆให้หมดสิ้นไป แล้วเราจะได้ทำกิจที่สมบูรณ์ยิ่งขึ้น นะฉะนั้นการทำลายอุปสรรคต่างๆเนี่ยนะก็อาศัยการนอบน้อม พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะแล้วก็อาศัยอานุภาพของความนอบน้อมนั้นมาทำลาย การที่พระธรรมเนี่ยนะเป็นสิ่งที่ได้ยากกับญาติโยม อย่างพระพุทธพจน์ที่มาในพระธรรมบทนะที่ว่า กิจโฉมนุสสปฏิลาโภ กิจฉังมัจจานชีวิตัง กิจโฉพุทธานุปาโท กิจฉังสัทธัมมสวนัง แปลว่าการกลับมาได้อัตภาพเป็นมนุษย์เนี่ยนะ ได้ยาก การมีชีวิตอยู่ ของสัตว์ที่จะต้องตายนี่ก็ได้ยาก การอุบัติเกิดขึ้นของพระพุทธเจ้าก็ยาก การฟังสัทธรรมก็ยาก นะยาก ยากยังไง การที่จะกลับมาได้อัตภาพเป็นคนเป็นมนุษย์นี่นะก็ต้องอาศัยกุศลกรรมบท10นะต้องอาศัยกุศลกรรมบท10จึงจะได้ ถ้าไม่มีกุศลกรรมบท10นี่กลับมาเกิดไม่ได้แล้วพอพลาดจากความเป็นมนุษย์ไปแล้วนี่นะ ไปเกิดในอบาย ก็เป็นโอกาสให้อกุศลมันให้ผลซ้ำนะไม่มีโอกาสจะโงหัวขึ้นได้ง่ายหรอกนะ ผู้ที่จะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ได้คืนนี่ต้องอาศัยกุศลกรรมบท10แล้วคนที่เกิดมาเป็นมนุษย์แล้ว มันก็มีภัยมากมาย ยากที่จะมีชีวิตอยู่ได้นาน นะที่มีชีวิตอยู่ได้นี่ก็ดูว่าได้สิ่งที่ได้ยากแล้ว ยากยิ่งกว่านั้นอีก ก็คือการอุบัติเกิดขึ้นของพระพุทธเจ้านะ ซึ่งต้องบำเพ็ญบารมีมา หลายอสงไขยหลายกัปเหลือเกิน กว่าจะได้เป็นพระพุทธเจ้า นะได้มาพบการอุบัติเกิดขึ้นของพระพุทธเจ้านี่ได้ยาก แล้วยิ่งกว่านั้นอีกได้ยากก็คือการได้ฟังสัทธรรม นะได้ยากเพราะอะไรเพราะว่า ผู้คนที่จะแสดงธรรม ในกัปอันหาประมาณไม่ได้เนี่ยนะ หาได้ยาก นะบุคคลที่จะแสดงธรรม หาได้ยาก นะเพราะว่าการแสดงธรรม ที่เป็นไป ตามลำดับนะเป็นองค์ของพระธรรมกถึกโดยแท้จริงก็มีพระผู้มีพระภาคเจ้าเท่านั้นที่แสดงได้ ฉะนั้นเป็นสิ่งที่ได้ยากจริงๆ พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงเป็นกัลยาณมิตรนะ ที่สำคัญที่สุดเลย และพรหมจรรย์ทั้งหมดนี้ ก็เป็นของกัลยาณมิตรทั้งหมดนะ พระผู้มีพระภาคเจ้าเคย ตรัสถามพระอานนท์ว่า พรหมจรรย์ อาศัยกัลยาณมิตร มีส่วนเท่าไหร่ นะพระอานนท์เถระก็กราบทูลว่า อาศัย กัลยาณมิตรกึ่งหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าไม่ใช่ อย่าพูดอย่างนั้นอานนท์ พรหมจรรย์ อาศัยกัลยาณมิตรทั้งสิ้นนะ สำคัญที่สุดญาติโยมก็คือ กัลยาณมิตรนะอย่างพวกเราเองได้พระธรรมนี้ไม่ใช่อาศัยตัวเราเองหรอกนะ อาศัยพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้า โดยส่วนเดียวจริงๆเราเองจึงจะได้ทำบุญทำกุศลเป็นเหตุให้ได้รับพระธรรม ก็อาศัยพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เป็นกัลยาณมิตรจึงได้สิ่งต่างๆเหล่านี้ นี่เป็นความสำคัญญาติโยม นะอย่าง ความสำคัญนะที่เราควรจะ ตั้งความปรารถนาไว้ให้ดีก็คือขอให้เรา อย่าได้คบคนพาล อย่าได้คบคนพาลนะญาติโยม ปรารถนานะทำบุญทำกุศลอะไรก็ปรารถนาเลยอย่าได้พบคนพาลอย่าได้ชอบใจธรรมะของคนพาล ขอให้ ยินดี ชอบใจ ในการคบหาสมาคมกับบัณฑิต ยินดีชอบใจ ในการสมาคมกับบัณฑิต นะเพราะว่าอันตรายอุปสรรคต่างๆมันเกิดเพราะคนพาล ความสวัสดี ความเจริญเกิดเพราะบัณฑิตนะญาติโยม นะเมื่อเราเองยินดีชอบใจกับบัณฑิตยินดีชอบใจธรรมะของบัณฑิตก็มีแต่ความเจริญโดยส่วนเดียว ฉะนั้นเรื่องราวของพระชาดก นี่เป็นเรื่องราวของบัณฑิต นะตั้งแต่เริ่ม ปรารถนา นะตั้งแต่เริ่มปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้ามาเลย นะได้รับพยากรณ์จากพระพุทธเจ้าพระนามว่าทีปังกร เริ่มจากนั้นมาเลย นะเป็นเรื่องราวของบัณฑิตซึ่งเราควรจะศึกษา เพื่อจะได้เข้าไปใกล้บัณฑิต นะเมื่อมีศรัทธาเข้าไปใกล้ นะเราก็เข้าไปหา เมื่อเข้าไปหาแล้วเราก็เอียงโสตลงสดับ พอเอียงโสตลงสดับ นะเราก็จะได้ฟังพระธรรม พอได้ฟังพระธรรมเราก็เกิดความสำรวมระวังเป็นศีลขึ้นมา พอเรามีศีล เราก็ไม่มีความเดือดร้อนใจในภายหลัง เมื่อมีความไม่เดือดร้อนใจในภายหลัง เราก็จะมีความปราโมทย์อันเป็นปีติอ่อนๆ พอมีความปราโมทย์เราก็ จะมีปีตินะซึ่งมีปีติมีกำลังแผ่ไปทั่วกาย พอมีปีติ เราก็จะมีความสุข พอมีความสุข จิตใจก็ตั้งมั่น พอจิตใจตั้งมั่น ก็จะรู้เห็นตามเป็นจริง พอรู้เห็นตามเป็นจริง ก็จะเบื่อหน่าย เมื่อเบื่อหน่าย <coughs> ก็จะคลายความกำหนัดยินดี เมื่อคลายความกำหนัดยินดี ก็จะหลุดพ้น เมื่อหลุดพ้นก็ได้ วิมุตติญาณทัศนะ นะเป็นไปตามลำดับอย่างนี้ญาติโยมเริ่มแรกก็ต้อง ศรัทธา ที่จะเข้าไปหา กัลยาณมิตรเสียก่อน เริ่มแรกของพรหมจรรย์ นิทานกถา นะเป็นกถากล่าวถึงเหตุเกิดขึ้น นะเหตุเกิดขึ้นของพระธรรมทั้งหมดญาติโยม ซาปนายัง ชาตกัสสะอัตถวรรณนาง ทูเรนิทานังอวิทูเรนิทานังสันติเกนิทานันติอิมานิตีนินิทานานิ ทัสเสตวาวันนิยมานา เยนังสุนันติเตหิสมุทาคมโตปัฏฐายะ วิญญาตตา ยัสมาสุทุวิญญาตานามโหติตัสมาตังฐานตานินิทานานิวันยิสสามะ ก็เพราะเหตุที่การสังวรณา อัฏฐะ ของพระชาดกนี้นั้น เมื่อแสดงถึงนิทานเหล่านี้นะก็คือเหตุเกิดขึ้นนะ เมื่อแสดงถึงนิทานสามเหล่านี้คือทูเรนิทาน นะเหตุขึ้นไกลเหตุเกิดขึ้นที่ไกลนะอวิทูเรนิทาน เหตุเกิดขึ้นที่ไม่ไกลนัก สันติเกนิทาน เหตุเกิดขึ้นที่ใกล้ แล้วสังวรณาชื่อว่า เป็นอันบุคคลทั้งหลายผู้ฟังพระชาดกนั้นเข้าใจชัดเจนดี เพราะความที่บุคคลทั้งหลายเหล่านั้นเป็นผู้เข้าใจชัดเจนจำเดิมแต่การตั้งขึ้น เพราะฉะนั้นข้าพเจ้าจักแสดงนิทานทั้งหลายเหล่านั้นแล้ว นะเพราะฉะนั้นข้าพเจ้า แสดงนิทานทั้งหลายเหล่านั้นแล้วจักสังวรณาพระชาดกนั้นนะพระอาจารย์บอกว่า จะแสดงนิทานนะเหตุเกิดขึ้นของพระชาดกสามอย่างก่อนนะเป็นทูเรนิทาน อวิทูเรนิทานแล้วก็สันติเกนิทานแล้วจึงค่อยอธิบายพระชาดก ตัทธาอาทิโตตาวะ เตสังนิทานานังปริเชโดเวทิตโพ ในการสังวรณาพระชาดกนั้นบัณฑิตทั้งหลายพึงทราบการกำหนดตัดตอนนิทานเหล่านั้นก่อนในเบื้องต้นนั่นเอง นะตั้งแต่เบื้องต้นเลยญาติโยม ต้องทราบนะ การกำหนดตัดตอนหมายถึงกำหนดแบ่งนิทานนะว่าเป็นทูเรนิทานยังไงวิทูเรนิทานยังไงสันติเกนิทานยังไง เป็นเหตุเกิดขึ้นของพระธรรมนั่นเองญาติโยม ก่อนที่จะมาเป็นพระพุทธเจ้าแล้วก็ได้แสดงพระธรรม ก็มีเหตุอย่างนี้เกิด เรียกว่าสามตอนด้วยกัน ทีปังกราปาธมูลัสมิงหิกตาพินิหารัสสะมหาสัตตัสสะยาวเวสสันตรัป ตตภาวะ จริตวาตุสิตะปุเรนิพัติตาวปวัตโตกถามโคทูเรนิทานังนามะ ด้วยว่า หนทางแห่งถ้อยคำ อันเป็นไปแล้ว จนถึงการเคลื่อนจากอัตภาพของพระเวสสันดร และบังเกิดในดุสิตบุรี แห่งพระโพธิสัตว์ผู้มีอภินิหารอันทรงกระทำแล้วณบาทมูลของพระทีปังกรพุทธเจ้า ชื่อว่าทูเรนิทาน นะญาติโยมตั้งแต่เริ่มเลยก็คือตั้งความปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าที่บาทมูลของพระพุทธเจ้าพระนามทีปังกร จนถึง เคลื่อนจากอัตภาพของพระเวสสันดร บังเกิดในดุสิตบุรีนี่นะถ้อยคำคำพูด ช่วงระยะนี้ เรียกว่าเป็นทูเรนิทานหมายถึงเหตุเกิดที่ไกล อย่างพระชาดกนี้ก็อยู่ในทูเรนิทานด้วยนะญาติโยม ตุสิตาภวนาโตปนะจวิตวายาวโพธิมันเดสัพพัญญุตปฏิตาวะปวัตโตกถามโคอวิทูเรนิทานังนามะ ส่วนว่าทางแห่งคำพูด อันเป็นไปแล้วตั้งแต่เคลื่อนจากดุสิตภพแล้ว บรรลุความเป็นพระสัพพัญญูณโพธิมณฑลชื่อว่าอวิทูเรนิทาน นะเหตุเกิดที่ไม่ไกล นะตั้งแต่เคลื่อนจาก ดุสิตบุรีนะดุสิตภพเนี่ย แล้วบรรลุถึงความเป็นพระสัพพัญญูที่โพธิมณฑลนะตรงนี้เป็น อวิทูเรนิทาน เหตุเกิดที่ไม่ไกล สันติเกนิทานังปนะเตสุเตสุธาเนสุวิหารโตตัสมิงธาเนลัพพติติ อันหนึ่ง สันติเกนิทานนะจะได้ เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ในสถานที่ทั้งหลายเหล่านั้นเหล่านั้น นะ จะได้ตรงนั้นนะญาติโยมนะพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ในที่ตรงไหน ตรงไหนนะแล้วก็ กล่าวไว้นะอย่างในพระสูตรนี้ก็จะกล่าวไว้เป็นสันติเกนิทานอย่างเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัตถิยังยารติเชตวเรนาถบิณฑิกัสสะอาราเมอย่างนี้นะ อย่างนี้เป็นสันติเกนิทาน นะจะได้ในฐานะนั้นๆไป ทูเรนิทานกถา กถากล่าวถึงทูเรนิทานหมายถึงเหตุเกิดไกล ตัทิทังทูเรนิทานังนามะ บรรดานิทานเหล่านั้นนี้ชื่อว่าทูเรนิทานนะเหตุเกิดขึ้นที่ไกล อิโตกิรกัปปสตะสหัสสาธิกานังจตุนังอาสังขยายานังมัตตเก อมรวตีนามนครังอโหสิ ตัทธะสุเมโทนามพรหมโนปฏิวัสติ อุปโตสุชาโตมาติโตจะปิติโตจะสังสุทธคหานิโก ยาวสัตมากุลปริวัตตา อัคคิตาอนุปกุโท ชาติวาเทนาภิรูโป ทัศนีโยปาสาธิโก ปรมายวันนโปกรตายะสมนาคโต ได้ยินว่า ในที่สุดแห่งสี่อสงไขย ยิ่งด้วยแสนกัปแต่ภัทรกัปนี้ไป ได้มีนครชื่อว่าอมรวดี พราหมณ์ชื่อว่าสุเมธนะสุเมธะ อาศัยอยู่ในพระนครนั้นเป็นผู้เกิดดีทั้งสองฝ่าย ถือกำเนิดบริสุทธิ์ทั้งฝ่ายมารดาและฝ่ายบิดา ไม่ถูกว่ากล่าวไม่ถูกด่า โดยกล่าวถึงชาติกำเนิด จนถึงเครือสกุลที่เจ็ด เป็นผู้มีรูปงาม น่าเลื่อมใส ประกอบด้วยความเป็นผู้มีความผ่องใส แห่งผิวพรรณนะก็กล่าวถึง สี่อสงไขยยิ่งด้วยแสนกัปญาติโยมนะตั้งแต่ภัทรกัปของเราไปเนี่ย นานมากนะ มีพระนคร ชื่อว่าอมรวดี พราหมณ์ชื่อว่าสุเมธะ อาศัยอยู่ เป็นผู้เกิดดีทั้งสองฝ่ายนะคือทั้งฝ่ายมารดาฝ่ายบิดา นะทั้งสองฝ่ายเลยกำเนิดบริสุทธิ์นะ ไม่ถูกว่ากล่าวไม่ถูกด่าว่าโดยกล่าวถึงวงศกุลจนถึงเจ็ดตระกูลด้วยกันเจ็ดสกุลมาที่ผ่านมา เป็นผู้มีรูปงาม นะเป็นผู้น่า เลื่อมใสนะน่าดู มีรูปงามมีทัศนีโยนี่ก็เป็นขวัญตานะ ปาสาธิโกน่าเลื่อมใสนี่ก็เป็นขวัญใจ ประกอบด้วยความเป็นผู้มี ผิวพรรณผ่องใสนะ นี่คือเรื่องราวเริ่มต้นของพระชาดกญาติโยมนะที่นำให้ท่านสาธุชนทั้งหลายได้ฟังกันในวันนี้